โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ในวันนี้ก็ได้เวลามารีผลงานแล้ว ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ทำไปนานมากแล้ว เธอผู้นี้ก็คือเด็กสาวผู้ที่หมายมั่นตั้งใจว่าจะเป็นนักสู้เพื่อผดุงความยุติธรรมในสักวันหนึ่ง ดังเช่นอัศวินเกาะใบปาล์ม และนี่ก็คือเรื่องราวของเด็กเฝ้าร้านของโมโมโยฮอที่เป็นเสมือนดังกระเป๋าเงินใบที่สองของสหพันธ์เฮียคิยาโค อ่ะ จะว่าไปแล้ว จากซูเปอร์ฮีโร่ไงมันเป็นแค่เด็กเฝ้าร้านในวันเนี้ย เอาเถอะ ชื่อของเธอนั้นก็คือพีน่า ชื่อเต็มๆของเจ้าตัวก็คือ Asahina Pina เป็นสาวน้อยชั้นปีที่หนึ่งจากสหพันธ์เฮียคิยาโค สังกัดของเธอก็คือชมรมเทศกาลและร้านโมโยฮอ ชื่อของเจ้าตัวนั้นทุกคนมักจะเรียกว่าฟีน่าก็จริง แต่จริงๆแล้วอ่ะมันอ่านว่าพีน่านะ ตัวพีน่าเธอเกิดวันที่ สาม พฤศจิกายน มีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร อายุของเธอคือ สิบเจ็ด ปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักเรียนปีหนึ่งที่อายุเกือบจะมากที่สุดในปัจจุบัน ส่วนความใฝ่ฝันในอนาคตของเธอก็คือ เธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักสู้เพื่อผดุงความยุติธรรม ในส่วนของนักพากย์ของพีน่าจังจะได้คุณคิโดะอิบุกิมาเป็นผู้ให้เสียงพากย์ ในส่วนบุคลิกของพีน่า พีน่าเธอเป็นสาวน้อยที่มีความสดใสร่าเริง เป็นสาวน้อยจิตใจงามที่มีความเป็นจิตอาสาอย่างเต็มเปี่ยม มีความรักในความยุติธรรมอย่างมาก เจ้าตัวมีความสุขทุกครั้งที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น โดยมีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะเป็นนักสู้ผู้ผดุงความยุติธรรมประมาณพวกเซนไตอะนะ พีน่าจังเป็นเด็กสาวที่กล้าหาญและพร้อมชนทุกปัญหาที่เจอ เป็นเด็กสาวที่ตรงไปตรงมาอย่างที่สุด ความเข้ากันได้ของเธอนั้นอยู่ในระดับที่แค่เจอหน้ากันไม่นานก็สามารถเข้าหาและสนิทสนมกับคนเหล่านั้นได้ ในส่วนของความกล้าหาญและความยุติธรรมของเธอนั้นได้เอกลักษณ์มาจากภาพยนตร์ที่เธอดูเป็นประจำ ทว่านะ ภาพยนตร์ที่เธอดูประจำนั้นมันไม่ใช่แนวฮีโร่ แต่มันเป็นแนวหนังยากุซ่า ตัวน้องพีน่าจะมีข้อเสียประจำตัวของเธออยู่ก็คือ ถึงเธอจะมีความจำที่ดี แต่เวลาที่ลนลานนั้น เจ้าตัวมักจะหลงลืมอะไรไปบางอย่าง และตอนที่เธอดูหนังเอง เจ้าตัวก็มักจะอินจนลืมไปว่า ตอนนั้นกำลังทำอะไรอยู่เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเป็นติ่งหนังขั้นสุดนั่นเอง เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับน้องพีน่า ข้อแรก พีน่าเป็นลูกครึ่งภาษา คือเธอจะมีสำเนียงพูดแบบญี่ปุ่นคำอังกฤษคำ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของเธอ เพราะเดิมทีแล้วเจ้าตัวก็ไม่ใช่คนพื้นถิ่นของสหพันธ์ฮิคิยาโค โดยเจ้าตัวเป็นนักเรียนที่ย้ายเข้ามาเรียน ซึ่งเป็นคนแรกที่เราเจอ ส่วนคนที่สองก็คือน้องอาซึสะ ข้อที่สอง เมื่อดูจาก preview chapter หลักแล้ว เนื่องจากตัวละครที่นั่งเก้าอี้ประธานองค์การนักเรียน มีทรงผมคล้ายกับน้องพีน่า มันก็เลยมีคนแอบคิดว่าเจ้าตัวต้องเป็น last boss ของบทองค์การนักเรียนอย่างแน่นอน แต่มันก็เป็นการมโนอะนะ ข้อที่สาม หากอ้างอิงอายุของพีน่า ตามปกติแล้วเจ้าตัวควรจะเป็นนักเรียนชั้นปีที่สาม แต่ปัจจุบันเธออยู่ชั้นปีที่หนึ่ง ซึ่งคาดเดาได้ว่าระยะสองปีที่หายไปของเธอน่าจะเป็นช่วงที่เธอกำลังเรียนภาษาอยู่ก็ได้ ข้อที่สี่ หากเทียบกันแล้ว พีน่าจะเป็นนักเรียนปีหนึ่งที่มีอายุมากเกือบที่สุดในเกมแล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่ที่หนึ่งอยู่ดี ข้อที่ ห้า จากชื่อของเธอที่อ่านว่าพีน่าไม่ใช่ฟีน่า ซึ่งการอ่านตัวอักษรตัว P เป็นพอพานนั้นจะมีไม่กี่ประเทศที่อ่านแบบนี้ เมื่อบวกกับการพูดถึงเรื่องอัศวินอยู่บ่อยครั้ง ทำให้เราคาดเดาได้ว่าเธออาจจะเป็นคนอังกฤษ และสถาบันที่เป็นโซนนั้นก็คือ Trinity ข้อที่ หก เหตุผลการย้ายมาเรียนที่นี่ เจ้าตัวได้อธิบายไว้ในเนื้อเรื่องส่วนตัวว่าเธอเป็นติ่งของสหพันธ์เฮคิยาโค โดยเฉพาะพวกหนังย้อนยุค ข้อที่ เจ็ด เธอมีความชอบภาพยนตร์ย้อนยุค และ costume ตัวละครภาพยนตร์มากเป็นพิเศษ ซึ่งในส่วนเครื่องดื่มแล้วตัวพีน่าชอบชาอูหลง ข้อที่ แปด ภาพยนตร์ที่เธอชอบมากที่สุดนั้นจะเป็นหนังย้อนยุคแนวยากุซ่า และนอกจากเธอจะชอบภาพยนตร์แล้ว เธอยังชอบละครเวทีด้วย ซึ่งระดับความชอบของน้องพีน่าก็คือระดับติ่งเลยทีเดียว ข้อที่ เก้า ถึงเธอจะมีความเป็นมิตรและมีเพื่อนเยอะ แต่เพื่อนๆกลับไม่ค่อยชอบที่จะไปซื้อชุดกับเธอมาก ส่วนเหตุผลก็คือพีน่านั้นมีสัดส่วนที่แน่นกว่านักเรียนทั่วไปของสหพันธ์ฮิคิยาโค มันทำให้พวกกระดุมเสื้อมันมักจะปริแตกสร้าง emotional damage กับเพื่อนๆอย่างมากถึงมากที่สุด ข้อที่ สิบ ด้วยความที่เจ้าตัวเป็นชาวต่างชาติจึงมักจะตกเป็นเป้าหมายการอำของเพื่อนสาว หนึ่งในการแกล้งอำที่เจ็บแสบก็คือ เธอเคยโดนหลอกว่าการทักทายของฮิคิยาโคนั้นต้องทำท่าหกสูง แต่เชื่อเถอะว่าถ้าน้องทำจริงคนที่แกล้งอำอาจจะเกิด emotional damage อีกก็ได้ ข้อที่ สิบเอ็ด หากพูดถึงความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ในเขตฮิคิยาโคแล้ว พีน่ามีความรู้จักพื้นที่อย่างมาก เธอสามารถเป็นไกด์นำทางที่ดีได้ ข้อเสียของเธอคือมักจะตื่นสนามมากเกินไป จนทำให้งานออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ข้อที่ สิบสอง งานประจำของพีน่าก็คือการเฝ้าร้าน เพราะถึงจะเป็นร้านดัง พวกมิจฉาชีพและอันธพาลก็มักจะแวะเวียนไปเสมอ และเธอก็แข็งแกร่งในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ข้อที่ สิบสาม พีน่านั้นมีความรักในความยุติธรรม และเป็นพวกใจอ่อนอีกด้วย ดังนั้นก่อนออกจากร้านไปชิซุโกะมักจะออกคำสั่ง ซึ่งมันเป็นคำสั่งที่เข้าใจได้ง่ายก็คือ ถ้าไม่ใช่คนรู้จัก และมันมาขอความช่วยเหลือตอนที่ชิซุโกะไม่อยู่แล้วแล้วก็ปล่อยแม่งคัดตายอยู่หน้าร้านนั่นแหละ ไม่ต้องเปิดให้มันเข้ามา ในส่วนทักษะและความสามารถ พีน่าจะมีทักษะที่โดดเด่นอยู่หลายอย่าง หลักๆก็จะเป็นความสามารถในการจดจำ รวมถึงความสามารถในการสนทนาระดับสูง แต่ความสามารถเหล่านี้นั้นมันจะดูด้อยไปเลยหากเทียบกับความสามารถในการพูดภาษาต่างประเทศของเธอ เนื่องจากน้องนั้นเป็นเด็กต่างถิ่นโดยกำเนิดนั่นเอง ในส่วนอาวุธประจำตัวของน้องพีน่านั้นจะคือปืนกลอัตโนมัติเดวิส เป็นปืนกลเบาสัญชาติอเมริกาที่มีการใช้งานกันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในส่วนความสามารถด้านการต่อสู้ พีน่าจัดว่าเป็นเด็กที่มีความโดดเด่นด้านการต่อสู้พอสมควร และเพราะแบบนี้แหละเจ้าตัวเลยได้รับหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของร้านโมโมโยฮอลอย่างการเฝ้าร้าน เพราะที่ร้านโมโมโยฮอลก็มักจะมีตัวแสบมาก่อความวุ่นวายเป็นประจำ ตัวอย่างเช่น กินแล้วชักดาบ หรือไม่ก็ขู่กรรโชกทรัพย์ ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในสองเด็กเฝ้าร้านของชมรมเทศกาลเลยทีเดียว หากจะพูดถึง Asahina Pina เธอเป็นสาวน้อยที่เป็นพนักงานของร้านคาเฟ่ชื่อดังของฮิคิยาโคโมโยฮอลโดยเป็นร้านที่เปิดทำการภายใต้ชมรมเทศกาล เจ้าตัวนั้นเป็นชาวต่างชาติโดยกำเนิด แต่มาศึกษาต่อที่เฮียคิยาโคด้วยความหลงใหลที่มีให้กับวัฒนธรรมของสหพันธ์เฮียคิยาโค โดยเฉพาะภาพยนตร์ย้อนยุค หลายสิ่งหลายอย่างนั้นเจ้าตัวศึกษามาจากภาพยนตร์ที่เธอดู เรียกได้ว่านั่นน่ะก็คือตำราเล่มแรกที่เธอใช้ในการศึกษาเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันทำให้พีน่าได้เรียนรู้วัฒนธรรมจากมัน โดยเฉพาะภาษาพูดที่เหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวไปแล้ว ความชื่นชอบและความหลงใหลที่มีให้กับวัฒนธรรมต่างๆของฮิเคียโคนั้นจัดว่าพีน่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับละครย้อนยุคที่เกี่ยวข้องกับยากุซ่าอะไรพวกนี้ถือว่าพีน่าจังเธอไม่ธรรมดา เพราะเธอเป็นติ่งอันดับต้นๆเลยทีเดียว เหตุที่เธอชื่นชอบหนังแนวนี้มันก็เพราะว่าเรื่องราวเหล่านั้นมักจะแฝงไว้ด้วยมิตรภาพ ความเร่าร้อน ความยุติธรรม ซึ่งสำหรับเธอแล้วมันไม่ต่างจากอัศวินหรือผู้ประดุงความยุติธรรมในวัฒนธรรมของบ้านเกิดของเธอนั่นแหละ เจตจำนงที่แรงกล้าของเธอผลักดันให้เธอกลายมาเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม ถึงแม้ว่าเออมันจะผดุงความยุติธรรมได้แค่ในร้านโบโบโยฮอก็ตามทีนะ แต่ก่อนนะสำหรับร้านที่มีเงินถุงเงินถังแบบเนี้ย ถ้าวันๆต้องมาอยู่กับมิจฉาชีพที่เดินเข้าเข้าออกออกร้านอยู่บ่อยๆ มันก็พานทำให้ภาพลักษณ์ของร้านเสียหายได้เหมือนกัน และแน่นอนว่าหน้าที่ในการไล่พวกแบบนั้นก็คือหน้าที่ของเธอนั่นเอง